เดิมทีนั้นครูเป็นผู้นำเสนอเนื้อหาสาระนั้นให้กับผู้เรียน ก็พบว่าเด็กก็จะสนุกในช่วงแรกๆ แต่ไม่นานก็เบื่อ ถ้าเราไม่ทำการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับยุคสมัย เช่นว่ายุคสมัยนี้เรามี ICT แล้วเราก็ยังใช้วิธีแบบเดิม เราก็คงจะเห็นสภาพห้องเรียนที่เด็กก็แกล้งตั้งใจฟังครู เพื่อจะได้เอาคะแนนพฤติกรรม แล้วเราก็จะรู้สึกว่าห้องเรียนนั้นมันเฉาไม่มีความสุข การจัดการเรียนรู้ด้วย PBL ก็มาจากทฤษฎีของไวกอตสกี้กับเพียเจนะคะรากฐานที่เราเรียกว่า constructivism ก็เน้นเรื่องการที่การเรียนรู้ต้องอยู่ในบริบทของสังคม และผู้ใหญ่ก็มีส่วนสำคัญ ที่จะช่วยเชื่อมโยงให้เด็กเนี่ยมีศักยภาพไปถึงระดับที่เขาจะมีได้ โดยแพปเพิร์ตที่เคยทำงานร่วมกับเพียเจเนี่ยก็ประยุกต์ constructivism ของเพียเจ มาสู่ constructionism ซึ่งก็จะเน้นให้ผู้เรียนออกแบบการสร้างการแก้ปัญหา ซึ่งเมื่อแก้ได้นะคะลงมือทำแก้ปัญหาได้ก็จะเกิดความรู้ขึ้น
แต่เดิมในเรื่องของดาราศาสตร์นะคะเราก็จะสอนโดยการที่เป็นลักษณะของการบรรยาย คุณครูก็จะใช้สื่อนะคะที่เป็นตัวช่วยไม่ว่าจะเป็น PowerPoint หรือเป็นวิดีโอจาก YouTube ต่างๆเนี่ยค่ะซึ่งก็พบว่านักเรียนเนี่ยเขาก็สนใจในช่วงแรกนะคะ
ค่ะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่องของดาราศาสตร์นะคะนักเรียนจากภาพที่ครูเปิดให้นักเรียนดู
พอครูบรรยายนะคะพอเขามองภาพสักพักเขาก็จะเริ่มเบื่อนะคะแล้วก็จะบางคนก็จะหลับนะคะในคาบเรียนด้วยค่ะถึงแม้เราจะใช้สื่อก็ตามค่ะ
และเราจะศึกษาทางด้านดาราศาสตร์
สำหรับการจัดการเรียนรู้ด้วย PBL นะคะคือการจัดการเรียนรู้ด้วยโครงการให้นักเรียนได้ทำชิ้นงานนะคะโดยใช้ ICT เป็นเครื่องมือค่ะ
เรื่องของเอกภพใช่ไหมคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของ เอกภพนะคะ
เราควรจะศึกษา ดีมากค่ะกาแล็กซี่ค่ะ
มนุษย์ต่างดาวมีจริงไหมประเด็นนี้น่าสนใจไหมคะนักเรียน
สำหรับการจัดการเรียนรู้แบบ PBL ในรายวิชาดาราศาสตร์นะคะเริ่มจากการที่ให้นักเรียนตั้งประเด็นนะคะในการศึกษาเรื่องของดาราศาสตร์นะคะซึ่งเราจะได้หัวข้อในการศึกษาเนี่ย9หัวข้อด้วยกันนะคะแล้วก็จะ ให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนเลือกนะคะในการนำเสนอชิ้นงานนะคะว่าจะนำเสนอชิ้นงานแบบไหนนะคะอาจจะในรูปแบบของชิ้นงานที่เป็นวิดีโอกระดาษหรือเป็นชิ้นงานที่เป็นวิดีโอสารคดีหรือภาพยนตร์สั้นนะคะ
ได้รับหัวข้อเรื่องที่จะไปศึกษาแล้วนะคะคราวนี้ก็มาดูที่จุดประสงค์ของการเรียนรู้
แล้วครูก็แจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้และก็ เกณฑ์การประเมินผลให้กับนักเรียนทราบเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้ ทำชิ้นงาน
ติเป็นกังหันก้นหอย และกาแล็กซี่แมกเจลเลนใหญ่ที่เป็น
ในการจัดการเรียนรู้นะคะ เราใช้เวลาทั้งหมด 6 ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ในกระบวนการทำงานเนี่ย เมื่อเด็กได้รับหัวข้อเรื่องแล้ว เขาจะต้องไปสืบค้นข้อมูลค่ะ จากแหล่งเรียนรู้ที่เป็นทั้ง ICT ที่เป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือจะเป็นหนังสือก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนเนื้อหาที่ได้ไปสืบค้นนะคะ ส่งคุณครูก่อน เพื่อคุณครูจะได้ตรวจสอบความถูกต้องในเบื้องต้นนะคะ เราก็จะกำหนดขอบเขตให้กับนักเรียนนะคะ ว่าเวลาจะสืบค้นเนื้อหาความรู้เนี่ยจะประมาณไหนนะคะ อย่างเช่น ในเรื่องของดวงอาทิตย์นะคะ เราก็จะมีขอบเขตว่าเวลาที่นักเรียนไปสืบค้น เขาก็ต้องไปสืบค้นว่า ดวงอาทิตย์นั้นมี วิวัฒนาการยังไงบ้างนะคะ มีชั้นอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้นักเรียนนะคะนำข้อมูลที่ได้รับการตรวจจากครูแล้วเนี่ยนำมาออกแบบจัดทำชิ้นงานยังไง ก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้เริ่มลงมือปฏิบัติโดยจัดทำชิ้นงานนะคะ นักเรียนก็จะไปปฏิบัติหรือจัดทำชิ้นงานเนี่ยที่หลากหลาย
ระบบที่กว้างใหญ่ไพศาล ประกอบด้วย ดาวฤกษ์ กระจุกดาวฤกษ์ ก๊าซ
สำหรับในวิชาดาราศาสตร์นะคะ การทำชิ้นงานด้วยวิดีโอกระดาษ ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่เหมาะสมนะคะ ในการใช้สื่อนะคะ เพราะว่าเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ มองเห็นภาพได้ยากนะคะ ถ้าเราจะเห็นภาพของดาราศาสตร์ ก็คือเราจะต้องดูจากภาพถ่าย เหมือนกับว่านักเรียนเนี่ยเขาต้องนำภาพตรงนั้นน่ะมาถ่ายทอด ทำให้เขาเนี่ยได้ดึงในส่วนที่เขาเนี่ยมีความถนัด และความสนใจ แล้วก็ออกมาใช้ในเรื่องของการเรียนรู้อะค่ะ ให้เวลานักเรียนนำเสนอผลงานค่ะ ผ่านการนำเสนอผลงานหน้าชั้น เพราะว่านักเรียนเขาได้รับหัวข้อคนละหัวข้อกัน เขาก็จะได้นำมาอภิปรายร่วมกันนะคะ มา ตอบข้อปัญหาข้อซักถามซึ่งกันและกันค่ะ ในการจัดกิจกรรมนะคะ โดยใช้ PBL นะคะ ผลที่ได้กับครูนะคะ คิดว่าได้ก็คือ 1ช่วยในการแบ่งเบาภาระในการสอนนะคะ เพราะว่าบางครั้งในการจัดการเรียนการสอนเนี่ย โดยเฉพาะวิชาที่เป็นเนื้อหาบรรยายเนี่ย เราต้องพูด มีสื่อมีอะไรให้นักเรียนดู แต่ไม่รู้ว่านักเรียนเนี่ยเขาจะรับรู้ได้เท่าไหร่นะคะ
คนเราอย่างเงี้ยค่ะ สามารถแบบมองดูภาพแล้วจะจดจำได้มากกว่าการเขียนอธิบาย การพูด ฟังคำอธิบายที่เข้าหูบ้างไม่เข้าหูบ้างอะค่ะ
แต่ถ้าเกิดนักเรียนได้ทำชิ้นงานเนี่ย นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติได้ทำจริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ลงมือทำได้ทำจริง ความรู้มันจะต้องถูก ตกตะกอนออกมาก่อน เพื่อที่จะผลิตเป็นชิ้นงานนะคะ ดังนั้นความรู้ที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนนั้นก็จะคงทน
มันเป็นสื่อที่เราทำเองค่ะ แล้วก็ช่วยกันทำค่ะ ช่วยกันคิดค่ะ แล้วก็มานำเสนอให้เพื่อนค่ะ
ดังนั้นถือว่ากระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ PBL เนี่ยให้ประโยชน์ทั้งคุณครูและก็ทั้งตัวนักเรียนค่ะ
ปัญหานะคะ ตอนถ่ายวิดีโอค่ะ ก็จะมีเสียงแทรกเงี้ยค่ะ กล้องไม่นิ่งเงี้ยค่ะ
ซึ่งถามนักเรียนว่ามีการพบปัญหาไหม นักเรียนบอกว่ามีแต่ว่าหนูได้แก้ปัญหาแล้ว ซึ่งการทำแบบนี้ก็ถือว่านักเรียนได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของทักษะดำรงชีวิตของเขา ซึ่งเมื่อเขาเจอปัญหาอะไรก็ตามในชีวิต เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้
ถ้า ครูไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน เด็กก็จะเบื่อ ไม่ฟังโลกของเด็กกับโลกของครูเนี่ยห่างไกลกัน แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นให้นักเรียนใช้ ICT ในการรังสรรค์ชิ้นงาน ก็จะได้ฟังจากนักเรียนว่า เขานั้นมีความสุข มีความสนุก และได้นำเสนอให้กับผู้อื่นแล้ว การที่เด็กลงมือสร้างอะไรสักอย่าง ก็จะผลักดันให้เกิดกระบวนการคิดขั้นสูงเกิดขึ้น ซึ่งก็ต้องไต่เต้ามาจากความจำความเข้าใจการนำไปใช้ การวิเคราะห์ การประเมินนะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าการเรียนรู้นั้นเป็นเรื่องของสังคม ครูในห้องเรียนครูก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนนะคะ ไม่ใช่เป็นผู้บอกคนเดียวละ เป็นผู้ที่ได้เรียนรู้หรือรับความรู้เนี่ยจาก นักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนก็ได้รับจากครูจากเพื่อน ไม่ใช่เฉพาะลำพังจากครูเพียงอย่างเดียว